ครับสวัสดีครับ นะนะ วันนี้ก็มาหมายเดิมนะครับ ล่าหนูครับวันนี้ ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ว่า จะมีแต้มมาฝากนะนะสักกี่แต้มนะครับ มากับพานส้มนะครับ แล้วก็คำใส Channel นะครับ วันนี้มาด้วย แล้วก็ลูกมือพี่คำใส Channel นะครับ <laughs> โอเคครับ ก็ หาหนูเหมือนเดิมครับวันนี้ โอเคครับนะนะ หนูหมดตู้เย็นแล้วครับนะนะไม่ได้มาหลายวันแล้วครับ ก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับนะนะ ก็รอลุ้นกับผมต่อไปนะครับ ไปครับ ครับนะล่ากันต่อครับ เหลือเยอะเลย โอเคครับนะนะ เสร็จเรียบร้อยครับภารกิจ ใส่บ่วง ของผมใส่วันนี้ก็ประมาณแปดสิบหลังครับ แล้วก็มาช่วยพี่แกใส่ด้วย พอดีเสร็จก่อน ไปครับรอลุ้นคืนนี้นะครับ คืนนี้ก็จะรอดูนะครับว่า จะเข้าสักกี่แต้มนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็มาเก็บ ครับรอติดตามคืนนี้นะครับ
รอ เวลาถอน
นี่ครับ ได้ตัวประกันแล้วครับ
อะไรรีอยู่หั่นตุ๊บตับตุ๊บตับขึ้นมันป่า
เผื่อคืนนี้แห้วครับได้ตัวประกันแล้ว อันนี้ขอบคุณแม่ครัวมากครับ ที่คำล่านะครับ <laughs> กลัวทีมงานอดอยาก นี่ครับรอลุ้นกันคืนนี้ครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆครับ
อย่าลืมหมอแบตแล้ว
นี่ครับสวัสดีครับนะนะ
สวัสดีครับ
<laughs> ได้เวลาแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าคืนนี้จะได้กี่แต้มนะครับ
ล่า
โอเคครับไปครับ ได้เวลาแล้ว ไปครับนะนะ ต้องขออภัยนะครับวันนี้ ไม่มี แสงแฟลชนะครับ ว่าทีมงานลืมเอาไฟฉายมาครับก็เลย สละแฟลชไปให้นะครับ ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับนะนะ ครับ ลุ้นกันยาวๆครับ โอเคครับหนึ่งแต้มแล้วนะครับ ชมต่อไปครับ ได้สักกี่ตัวครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ โอ้ไม่โดนเลยนะนะ โดนแล้วนะนะ โอ้ ใหญ่มากครับ หูด้วย โอ้ มันมาครับนะนะ นี่ครับ ใหญ่มากครับ โดนตัวใหญ่แล้วครับหนึ่งแต้มนะครับ เรียนสะบ่วงผมขาดเลยครับนี่ สายขาดเลยครับ ใหญ่มากครับ โอเคลุ้นกันต่อไปครับนะนะ ครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้ใหญ่มากครับนะนะ ใหญ่มากครับ นี่ครับ โอ้ รุ่นเดียวกันเลย เห็นไหมนะนะ โอเคครับ ดูครับ มันหมานครับนะนะ เดินดูไม่กี่หลายครับสองแต้มใหญ่ๆเลยครับ กับ ตัวเล็กหนึ่งตัวนะครับ หมานๆครับวันนี้ โอเคครับชมกันต่อไปครับ เอา บ่วงหายนะนะ บ่วงหายแล้วครับ มีลุ้นแล้วครับ เจอแล้ว โอ้ย
ยอดไว้
ใสสวยครับ ตัวที่สี่มาแล้วครับ
แน่นอนเลยวะ
โอเคนะครับ ตัวที่สี่มาแล้วครับนะนะ ไป นะสี่แต้มแล้ว ใส่ถุงแล้วครับตอนนี้หิ้วไม่ไหวแล้วครับ สำหรับค่ำคืนนี้ มีแต่เด็ดๆครับ ไป ลุ้นกันยาวๆครับนะนะ จะได้เพิ่มอีกกี่แต้มนะครับ สี่แต้มนะครับสำหรับคืนนี้ของผม ก็เดี๋ยวไปดูของทีมงานนะครับว่า จะได้เพิ่มอีกกี่แต้มนะครับ สำหรับของผมค่ำคืนนี้นี่ครับสองแต้มใหญ่ๆครับ แล้วก็ ประมาณ พอเหมาะอีกสองตัวนะครับรวมเป็นสี่พอดีนะครับ ครับนะไปลุ้นกันที่รถครับ นี่ครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ พอได้กินครับนะ สิบห้าตัวครับทั้งหมด นี่ครับก็เดี๋ยว สำหรับคืนนี้ก็ต้อง ทิ้งกันไว้เพียงเท่านี้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าค่อยมาว่ากันใหม่ครับนะนะ โอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับสวัสดีตอนเช้าๆครับนะนะ ตื่นกันหรือยังครับ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บบ่วงกันครับเช้านี้ ก็เมื่อวานสิบห้าแต้มนะครับ ก็มาลุ้นตอนเช้าต่อครับว่า จะได้เพิ่มอีกกี่แต้มนะครับ ไปครับลุ้นด้วยกันครับ ครับ โอ้ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับนั่นนะ โอ้ ใสสวยครับใสสวย ไปครับ แต้มแรกมาแล้ว ดูตัวต่อไปต่อครับ ไปครับสู้ต่อ โอ้ย ไม่โดนให้เลยครับนะนะ
อืม เหลือทางนี้ทีนี้มันท่านใส่หลาย ทาง
ไปครับนะนะ เรียบร้อยดีวันนี้เดี๋ยวไปสรุปยอดให้ดูครับ ก็เช้านี้สองแต้มครับสำหรับผม สามแต้มครับ <laughs> บ่วงหายหลังหนึ่งครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปรวมยอดกับทีมงานที่รถนะครับ ไปครับ
มืดเฮียง
นี่ครับนะนะ สิบแปดตัวครับเช้านี้ นี่ครับ ก็ เมื่อคืนก็สิบห้าตัวนะครับก็รวมทั้งหมดที่ได้ในทริปนี้ครับก็จะเป็น สามสิบสามตัวนะครับนะนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ได้ทั้งหมดสามสิบสามตัวนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ